แหวนแหวนแล้วอืมใช่เลยเลยโลเข้าไปไม่ได้สามบุกนี่สามบุกแล้ว

ป่แวอย่างเดียวเลยีจ่จ้าแอนจ้าโอ้ยยังสวยอะ่ะยืกันเป็นกององี้แทงอะไมาไฟนี้มา,านี่จ้าแอนจ้าโอ้ยยยังสวยอะ่ะยืนกันเป็นกองน้ มนแทงก็เลยมาไฟนี้มาด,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 ดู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 ด้วแบบตัวร่างผิดเฮ้ยไปไหนไปไหนเนี่ยเอโซเอาลงละเอาลงละ ใครบอกเอาอะไรนะเอนโซใครเอาลงบ้างนี่กูเอาลงละเอ็นโตอยากให้เอาลงเหรอเอาลงให้ละมีหน้าเอ็นพีวผมมะตกมาตายตรงที่าผมไปตายเยอะตอนท้ายไงติดเล่นโอแล้วเราสู้ใครไม่ได้อะเพื่อนจูทู่ได้ เลสเยวได้เ right. ียนหมดโอ้ได้ที่สามเดี๋ยวพาไปอเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวไปซืหมูก่อนนะเดี๋ยวมาถัดรถไดเลย